สวัสดีอาจารย์นะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
รุกยะห์เนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
ครับก็ รุกยะห์เนี่ยครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าพิธีไล่ยิน จริงๆรุกจริงๆแล้วเนี่ยรุกยะห์ก็คือการรักษา โดยใช้คัมภีร์อัลกุรอาน ก็คือคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงประทานลงมาเนี่ยครับ หรือว่าและก็การขอดุอา ซึ่งมันมีมาตั้งแต่สมัยศาสดาก่อนๆแล้ว นะการรักษาตรงนี้ก็เพื่อเป็นการปกป้องและรักษาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคุณไสยต่างๆ จากสิ่งชั่วร้ายจากยินนะครับยินมารร้ายนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วรุกยะห์เนี่ยยังเป็นการรักษาโรคโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะทางทางร่างกายด้วยแล้วก็ทางใจด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งต้องทำความเข้าใจฉะนั้นการรักษาด้วยรุกยะห์เนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นชนิดเนี่ยมีอยู่สองอย่าง นะครับถ้าตามหลักของอิสลามแล้วเนี่ยชนิดที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาที่ปลอดจากการตั้งภาคี นะครับคือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าปลอดจากชิริก ชิรกลก็คือ ปลอดจากการตั้งภาคีต่อพระผู้เป็นเจ้าเช่นการที่เรารักษาด้วยการอ่านอัลกุรอานหรือบางอายะห์บางโองการของอัลกุรอาน แล้วก็ การรักษาด้วยการขอความคุ้มครองด้วยพระนามของพระเจ้านะครับหรือคุณลักษณะของพระเจ้า อันอันนี้เราเรียกว่าอัตรุกยะตุชชะรียะห์หรือรุกยะห์ชะรียะห์ อันนี้เป็นสิ่งที่อนุญาต ในศาสนาอิสลามอนุญาตให้กระทำได้ นะครับก็มีหลักฐานจาก ของท่านอัลฟบุตรของมาเลกกล่าวเอาไว้ก็คือ โดยที่ว่าท่านอัลฟเนี่ยบอกว่าพวกเราเนี่ยเคยรักษาด้วยการปัดเป่าในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยโดยก็ถามกับท่านรอซูลท่านท่านศาสดาว่าโอ้ท่านศาสดาท่านเห็นเป็นที่อนุญาตหรือไม่กับการที่รักษาโดยอย่างนี้ท่านศาสดาก็ตอบว่าลาบะซาบิรุกอมาลัมตะกุนชิรกัน นะไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่ไม่เป็นการ ปัดเป่าที่เป็นการสร้างภาคีก็คืออื่นจากพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นท่านอัสซุยูตีก็เลยกล่าวว่าบรรดาอุลามะคือบรรดานักปวงปราชญ์เนี่ย เขาก็มีการลงมติแบบอิจมะเลยนะครับลงมติกันเลยว่าการปัดเป่ารุกยะห์ที่เป็นที่อนุญาตตามหลักการของอิสลามเนี่ยต้องประกอบด้วยกันสามเงื่อนไข นะครับก็คือเงื่อนไขด้วยที่หนึ่งก็คือการการกล่าวด้วยกับ อันกาลามุลลอฮ์คืออัลกุรอานนะครับต้องใช้อัลกุรอานมาในการรักษา นะครับหรือว่าพระนามของอัลลอฮ์พระนามของพระเจ้า สองก็คือต้องด้วยภาษาอาหรับที่เข้าใจความหมาย นะครับและสามก็คือต้องยึดมั่นว่าความสำเร็จในการรักษาเนี่ยมาจากผลจากที่พระเจ้าให้สำเร็จตรงนี้นะครับก็คือเงื่อนไข ดังนั้นส่วนหนึ่งจากการรักษาเนี่ยก็จะมีจากการอ่านกุรอานการ เป่าผู้ที่ป่วยหรือเขียนกุรอานลงไปในน้ำด้วยกับ หมึกที่สะอาดนะครับของที่สะอาดใส่ในน้ำแล้วก็หรืออาจจะเป่าลงอ่านแล้วเป่าลงไปในน้ำแล้วก็ให้ผู้ป่วยดื่มกินอันนี้ก็เป็น แรกก็คือในเรื่องของรุกยะห์ชัรอียะห์เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาต แต่ส่วนรุกยะห์ที่สองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่ารุกยะห์ที่ศาสนาไม่อนุญาตให้กระทำก็คือการบางคนอาจจะมีการปัดเป่ารักษาเพราะว่าโดยที่มีการตั้งภาคีต่อพระเจ้าคือการใช้เวทมนต์คาถา
ค่ะ
ที่ไม่ใช่ไม่ใช่อัลกุรอาน การขอความช่วยเหลือคุ้มครองจากบรรดา ยินบรรดาชัยฏอนซึ่งเราเคยเห็นจากข่าวข่าวผมก็เคยได้ได้ดูข่าวข่าวจาก ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเองเนี่ยก็มีบางคนเขามีการเชือดไก่เพื่อเป็นการบูชาจากชัยฏอนมันร้ายเหล่านี้เดี๋ยวเราจะมาคุยประเด็นเรื่องยินคืออะไร ก็เป็นการขอจากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่
อืม
จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากพระเจ้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตครับตรงนี้ ครับนี่ก็คือความหมายของรุกยะห์ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะอย่างอันแรกเนี่ยที่เป็นการรักษาปลอดจากการตั้งภาคีแล้วก็ใช้อัลกุรอานเนี่ยอารมณ์เหมือนอันนี้ไหมคะอาจารย์อารมณ์เหมือนกับเราไป เอ่อหาพระท่านอ่าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับชาวพุทธเนี่ยนะคะอาจารย์พระท่านก็จะสวดมนต์แล้วก็มีแบบขันน้ำมนต์แล้วก็มีเทียนแล้วก็สวดมนต์ไปแล้วก็หลังจากนั้นเอาเอาเอาน้ำมนต์เนี่ยมาประพรมให้กับเราอารมณ์ประมาณนั้นไหมคะอาจารย์
ใช่ อ่า ประมาณนั้นครับคืออิสลามก็ต้องใช้อัลกุรอานแล้วก็ต้องขอต่อพระเจ้า แต่บางคนก็ไปใช้คาถาเช่นคาถาที่ที่เป็นเป็นสื่อ
อืม
ที่ใช้กับชัยฏอนมารร้ายที่เขาเขายินยอมให้การใช้ภาษาเนี่ยก็เอามาเป็นตรงนี้เป็นการตั้งภาคีแน่นอนเพราะเราไม่ได้ขอจากพระเจ้า
ค่ะอย่างกรณีที่สองเรื่องของการใช้เอ่อเวทมนต์คาถา อย่างอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยลักษณะของรูปแบบที่สองนี่จะเป็นยังไงคะคือจะต้องแบบเป็นคนที่มีเอ่อความรู้ในเรื่องนี้เป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับคือคือ
ที่จะสามารถทำแบบนี้ได้
คนเขาสามารถที่จะสื่อในการที่กับกับยินเนี่ยยินหรือใช้หรือจะเรียกว่าซาตานก็ได้สิ่งที่ที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็ทำการข้อตกลงกันเพื่อให้บรรลุในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เขาก็พวกซาตานก็ใช้การช่วยเหลือ ช่วยเหลือคนคนนี้ช่วยเหลือหมอคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการอิสลาม เพราะอิสลามต้องขอจากพระเจ้าเท่านั้นและก็ขอด้วยกับสิ่งที่ดี
อืม
ฉะนั้นในเรื่องของ
แต่ทีนี้ค่ะค่ะ
ศาสตร์คุณไสยต่างๆที่ที่ทำโดยโดยโดยไม่ถูกต้องเนี่ยศาสนาอิสลามเนี่ยถือว่าต้องห้ามอยู่แล้วครับ เป็นสิ่งที่ที่ต้องห้ามอย่างชัดเจนครับไม่ให้มี
อืม คนที่โดนคุณไสยหรือว่าโดนยินยินนี่อารมณ์เหมือนกับโดนผีเข้าไหมคะอาจารย์เหมือนกันไหมคะ
คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอ่าทางทางศาสนาอื่นเนี่ยอาจจะมองยินก็คือที่เขาเรียกกันอย่างบ้านเราเรียกผีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผีเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยบางทีบางทีก็อ่านั่นคือความเข้าใจของของแต่ศาสนาอิสลามเนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่า
ค่ะ
อัลลอฮ์สร้างพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยสร้างมาก็คือมนุษย์และก็ยิน นะซึ่งยินเนี่ยถูกสร้างมาก่อนด้วยซ้ำ นะคือยินเนี่ยมีความหมายตามรากศัพท์เดิมคือการปกปิดการซ่อนเร้น โดยคำคำนี้จะถูกใช้เรียกสิ่งที่มีชีวิตประเภทหนึ่งที่พระผู้เป็นเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาเนี่ยโดยให้มีโครงสร้างลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์คือเขาถูกสร้างมาในลักษณะที่โปร่งแสง โดยสร้างขึ้นมาถ้าพูดตามวิทยาศาสตร์ก็คือสร้างขึ้นมาจากธาตุไฟและอากาศ ซึ่งพระเจ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยซึ่งมันต่างกับมนุษย์ถ้าตามหลักการตามหลักศาสนาอิสลามแล้วมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากดินและน้ำฉะนั้นยินเนี่ยเขาจะโปร่งแสงเราไม่สามารถจะมองเห็นเขาได้ แล้วก็ยินก็มีหลายประเภทด้วย เป็นยินที่ ที่มีพลังในการที่จะไปอย่างรวดเร็ว หรือว่ายินที่สามารถที่จะมีความรู้คือยินเนี่ยจะมีความรู้เยอะแล้วก็ยินเนี่ยอายุจะยืนยาว
อืม
ซึ่งพระเจ้าเนี่ยหลักฐานการการสร้างยินก็มี นะอิสลามก็บอกเอาไว้พระเจ้าสร้างยินมาซึ่งซึ่งสร้างก่อนมนุษย์ด้วยซ้ำ แล้วเขาก็จะมีอายุยืนยาวเขาจะมีความความรู้เยอะแล้วก็จะมียินบางบางชนิดก็เป็นเหมือนกับมนุษย์ทั่วไป คือไม่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ยินบางชนิดก็มีพลังในการที่จะสามารถเหาะเหินเดินอากาศไปในที่ที่หนึ่งด้วยความเร็วสูง อย่างเงี้ยครับมัน
ค่ะ
มันก็คือยินนั่นเองส่วนยินเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของการศรัทธาของเขามีศาสนาอิสลามเช่นเดียวกันมีการมียินที่ดีแล้วก็ยินที่ไม่ดี ส่วนยินที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะเรียก ตามหลักอิสลามเขาเรียกว่าชัยฏอนหรือว่า เขาเรียกกันซาตานเนี่ย ถ้าถ้าถ้าตาม
อืม
ซาตานก็คือชัยฏอนอันนี้ยินไม่ดีทั้งหลาย พวกนี้เขาจะเรียกชัยฏอนเพราะเป็นยินที่ อ่าถูกเป็นยินที่เหมือนกับคนที่นิสัยไม่ดีครับพยายามที่จะสร้างความแตกแยกสร้างความร้าวฉานหรือว่า คือถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยอย่างวิญญาณของมนุษย์นะครับขออธิบายนิดหนึ่ง ถ้าเราจะเชื่อว่าวิญญาณของมนุษย์เนี่ยถ้าตามหลักอิสลามแล้วเนี่ยเมื่อมนุษย์สิ้นชีวิตลงเนี่ยวิญญาณเขาจะถูกไปเก็บอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งซึ่งเขาจะเรียกว่าโลกบารซัตนะครับโลกอาลัมบารซัตก็คือโลกอีกโลกหนึ่งที่วิญญาณจะอยู่ที่นั่นฉะนั้นเวลาที่เราเห็นเนี่ย วิญญาณของคนตายหรือว่าอะไรที่เราเชื่อว่าเป็นวิญญาณคนตายเนี่ยถ้าตามหลักอิสลามแล้วไม่ใช่มันคือยิน ยินชนิดหนึ่งที่เรียกว่าชื่อชื่อของเขาคือชื่อกอรีน ยินกอรีนเนี่ยจะเป็นยินที่ถูกสร้างมาพร้อมกับมนุษย์ จะมีหน้าตาเหมือนกับเราทุกอย่างเลย นะเวลาอ่าเวลาเราสิ้นชีวิตไปวิญญาณเราถูกเก็บเนี่ยแล้วทำไมเราเห็นกันละคนนี้คนที่ตายไปแล้วมาเดินอยู่อะไรเงี้ยแต่ตามหลักอิสลามเขาคือยินที่หน้าตาเหมือนกับเราเลยแหละ
อืม
เขาจะมีคุณลักษณะเหมือนกับเรานิสัยเหมือนกับเราทุกอย่าง
ค่ะ
มันเป็นแค่ยินเพราะวิญญาณของมนุษย์เนี่ยถูกเก็บอยู่ในอาลัมบัรซัตซึ่งพระเจ้าก็จะให้กลับมาเยี่ยมบ้านกลับมาหาเนี่ยในบางครั้งคราวก็คือบางวาระบางโอกาสเท่านั้นเองแต่ที่เราเห็นกันก็คือยิน
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าพูดถึงยินเนี่ยมันมีหลายหลายประเภทยินที่
อืม
เขาเรียกยินอามิร อุมมัรนะครับก็คือยินที่มีชื่อเรียกเนี่ยคือยินที่อาศัยอยู่ตามบ้านครับที่ที่ทางศาสนาพุทธนับเชื่อว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นนะครับมันคือ
อืมค่ะ
มันคือยินครับยินที่อาศัยอยู่ เราจะเรียกตามสังคมไทยเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางนั่นเอง นะครับอย่างนี้ยินตัวนี้ก็เรียกว่าชื่อยินอามิรหรืออัมมัร ส่วนยินกอรินก็อย่างที่อธิบายไปคือยินที่ อยู่เคียงข้างมนุษย์ข้างกายมนุษย์สร้างมาหน้าตาเหมือนกับเราอะไรทุกอย่างเหมือนกับเรา แล้วยินอีกอีกอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกยินชื่อรอสรอสคือยินที่ถูกใช้เรียกยินที่ทำหน้าที่เฝ้าหรือว่าพิทักษ์ปกป้องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ ที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างเช่นเราเรา มีใช้ยินคนนี้ให้ดูแลทรัพย์สมบัติตรงนี้หน่อยยินคนนี้ก็จะดูแลให้เป็นยินชื่อรอสหรืออีกชื่อหนึ่งคือยินอิฟอิฟรีตนะครับยินอิฟรีตก็คือถูกใช้เรียกยินที่มีอิทธิฤทธิ์สูงและร้ายกาจอันเนี้ยคือมันจะมีความสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของและเดินทางไปอย่างที่ผมบอก นะครับ
โอ
มันก็จะมีแบ้ บนี้ ที่ว่าที่ว่าตามความความเชื่อของอิสลามแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ายิน
ค่ะแล้วแล้วทีนี้พอเจ้าตัวเนี่ยจะทำพิธีไล่ยินทำพิธีรุกกะเนี่ยแปลว่าเจ้าตัวเขาต้อง เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะตอนนี้ชีวิตของเขาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วทำให้เขาจะต้องเข้าไปสู่พิธีรุกกะเนี่ยค่ะอาจารย์
มันก็ต้องมีสัญญาณบ่งบอก
ค่ะ
สัญญาณเนี่ยถ้าพูดถึงตามสถิตินะครับตามสถิติหรือภาษาอาหรับเรียกตามอาดับเนี่ย ตามที่นักรุกยะห์เขาได้รวบรวมจากประสบการณ์นะครับคนคนที่คนเป็นหมอรักษาหรือเป็นผู้รักษาอะไรเนี่ย จากรวบรวมจากประสบการณ์เนี่ยปัดเป่ารักษาโรคเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์สัญญาณที่บ่งบอกกับเราเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่าง คือสัญญาณแรกเนี่ยคือเราฝันพบเจอสัตว์ร้ายจำนวนหนึ่ง เป็นความฝันที่น่ากลัว อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกแล้วว่า
ค่ะ
เรากำลังถูก คุณไสยที่ไม่ดี กำลังถูกกระทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็อย่างที่สองคือฝันเห็นมนุษย์ทุกรูปแบบเลย นะครับอันนี้ผมรวบรวมมาจากจาก สถิตินะครับที่ที่เขารวบรวมกันมาอย่างที่สามก็คือ ฝันว่าตกลงมาจากที่สูง เคยไหมครับอาจารย์เคยไหม <laughs> ฝันแล้วตกตกมาจากที่สูง
เคยค่ะเคยบ่อยด้วยค่ะแล้วก็สะดุ้งตื่น <laughs> ตกใจ
อ่าใช่หรืออันเนี้ยเจอบ่อยฝันเกี่ยวกับ เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นจมน้ำ น้ำท่วมหรือตัวเองจมอยู่ในแม่น้ำลำธาร สิ่งเหล่านี้ ก็คือบ่งบอกสัญญาณบ่งบอกแล้วว่าเรากำลังถูกสิ่งที่ชั่วร้ายเนี่ยหรือ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยกำลังเข้าอยู่วนเวียนอยู่ตัวเรา แล้วก็อย่างที่ห้าเนี่ยเกี่ยวกับความตายอาจจะฝันถึงความตายอยู่บ่อยๆหรือฝันถึงสุสานกุโบร์ เนี่ยฝันเห็นคนตายอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นสื่อหนึ่งที่ที่บ่งสัญญาณบ่งบอกให้รู้ว่าสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้กำลังวนเวียนอยู่กับตัวเรา
อื ค่ะแล้วแล้ววิธีการในการที่จะทำคุณไสย ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นอกจากเรื่องของการทำอาหารให้กินเอาน้ำให้ดื่มเนี่ยมันทำอะไรได้อีกคะอาจารย์
ก็อาจจะเป็นของ ในเรื่องของการใช้เนี่ยครับชัยฏอน ส่งมา ส่งเข้ามาหามาวุ่นวายมาก่อกวนคน คนคนที่ที่ว่าเนี่ยผมเคยเคยดูใน บทความหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีคนศาสนาพุทธเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย ลูกเขาอยู่ดีก็ป่วยไม่สบายแล้วก็มีอาการที่แบบผิดปกติไปหาหมอหมอก็ไม่รู้สาเหตุอะไรทั้งสิ้น เขากลับมาเขามาเปิด YouTube ครับ แล้วเขาก็ไปเปิดอายะห์รุกยะห์เขาเรียกกุรอานที่เกี่ยวกับรุกยะห์ใน YouTube มี
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกเขาเปิดเนี่ย รู้สึกว่าลูกเนี่ย ทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้ความหมายนะครับแต่เขาก็เชื่อว่าจะรักษาลูกก็ได้เขาว่าภายในเจ็ดวันลูกเขาดีขึ้นมาก หายโดยที่หมอยังงงว่าอาการเหล่านี้หายไปได้ยังไง
แต่แต่เขาเป็นชาวพุทธเหรอคะอาจารย์
ซึ่งเขาก็ ใช่ครับเป็นคนพุทธครับแล้วคนพุทธฟังเยอะด้วยครับถ้าเราเราไปเปิดใน YouTube ดูเนี่ยไปไปค้นหาดูเนี่ย หลายๆหลายๆคอมเมนต์จาก YouTube จะเห็นเลยว่าคนพุทธซะส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟัง แล้วก็บอกว่าอาการของเขาที่เขาเป็นอาการที่ไม่ อาการป่วยที่ไม่รู้สึกรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆทั้งหลายเนี่ยรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ฟังรู้สึกดีขึ้นเมื่อเมื่อได้ได้ฟังอายะรุกยะตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึง
อ๋อ
ถึงการรักษาบุคคลที่สามารถทำรุกยะได้เนี่ย มันมันก็มีข้อกฎเขานะครับ ซึ่งเราเราไม่ใช่ว่าเราต้องไปหาหมอคนที่ทำรุกยะคนที่เป็นตรงนี้เราสามารถรักษาตัวเราเองก็ได้
ค่ะ
โดยการอ่านอายะห์ที่ที่มันเหมาะสมกับโรคที่เราเป็นหรือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้น
อ๋อ
นะครับมันก็มีอายะห์จากอัลกุรอานคัมภีร์จากอัลกุรอานมีหลายต่อหลายอายะห์ถ้าถ้าถ้าจะศึกษาถ้าพูดวันนี้ก็คงไม่จบครับถ้าถ้าเราจะศึกษาคือมันมีหนังสือที่บอกว่าอายะห์นี้รักษาโรคอะไรอะไรอายะห์นี้จะช่วยผ่อนปลนเรื่องอะไร ช่วยรักษาในการโดนคุณไสยอย่างไรมันก็จะมีคัมภีร์ท่อนนี้ท่อนนี้ องค์การนี้องค์การนี้อะไรเงี้ยบ่งบอกอยู่มีหนังสือเล่มที่ทำขายครับ
ค่ะ
ทำขาย
อ๋อ อย่างคนจ้างวานเนี่ยใช้คำว่าคนจ้างวานแล้วกันเนาะคนจ้างวานให้ให้หมอผีเอายินไป
ครับ
ให้คนอื่นเนี่ยตัวเขาเองเขาถือว่าเขาจะมีความผิดอะไรในทางศาสนาบ้างคะอาจารย์
มีแน่นอนครับ เราเราทำทุจริตกับผู้อื่นศาสนาอิสลามก็ห้ามแล้วครับ
ค่ะ
คือโทษของเขาเนี่ยถ้าตามหลักการจริงๆถึงประหารชีวิตเลยนะครับการทำคุณไสยใส่คนอื่น ที่ว่ารุนแรงนะครับ คือทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็จับกันไปไม่รู้เท่าไหร่ แต่จากที่เห็นนะครับ แต่ว่าตามหลักการถือว่าเป็นโทษที่ห้ามห้ามเลยปฏิเสธเลยครับถือว่าผู้นี้เป็นคนคนทำกระทำผิดร้ายแรง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เนี่ยอย่างว่าครับมันห้ามกันได้เพราะคนเนี่ยมันมันก็มีแต่คนมันก็เหมือนกับยินแหละครับมีคนทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ ใช่ คนคนที่ทำหน้าที่ในการรักษา แบบแรกเนี่ยค่ะอาจารย์มีมีชื่อเรียกเฉพาะไหมคะอาจารย์
ถ้าตามภาษาอาหรับเขาเรียกอัลรอกี อัลรอกีก็คือผู้รักผู้รักษาโดยรุกยะห์ นะครับภาษาอาหรับเรียกอัลรอกีคือบุคคลที่ทำพิธีรุกยะห์ก็คืออัลรอกีภาษาอาหรับนะครับรอกี ครับคนซึ่งคนคนนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ ศาสนาอย่างถูกต้องด้วยเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะไปมีจิตใจที่มันออกนอก นอกนอกกรอบของศาสนา มันกลายเป็นไปไปไปเป็นการตั้งภาคีฉะนั้นคนที่จะทำวิธีนี้เขาต้องมีความรู้ศาสนาอย่างถูกต้องด้วยแล้วก็เข้าใจอัลกุรอาน
อ่า
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่
อืม
อัลกุรอานสามารถที่จะแปลอัลกุรอานได้แปลเป็นภาษาไทยได้ว่ากุรอานหมายความว่าไงมีความหมายยังไงแล้วก็ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาเนี่ยล้วนเป็นอำนาจจากที่พระเจ้าให้ทั้งสิ้น นะเป็นความสำเร็จที่พระเจ้าให้ทั้งสิ้นไม่ได้มาจากความตัวเขาเองไม่ได้มาจากอำนาจตัวเขาเอง มาจากสิ่งที่พระเจ้าให้ คือ
อืม
จะต้องต้องเป็นคนที่มีความเคร่งเรื่องศาสนามีความรู้ครับจะพูดถึงความรู้แต่ในบางกรณีเนี่ย อาจจะไม่ใช่เป็นนักวิชาการศาสนาก็ได้เสมอไปแต่อย่างน้อยเขาต้องเป็นคนที่ปฏิบัติ ศาสนาอย่างเคร่งครัด นะครับไม่ใช่ ไม่ใช่พวกนักไสยศาสตร์อะไรทั้งสิ้นคือเขาต้องทำทำปฏิบัติตามสิ่งที่ศาสนาใช้อย่างเคร่งครัดเนี่ยเขาก็สามารถรักษาได้เขาสามารถที่จะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นอัลรอกีได้
ค่ะ แต่อย่างกรณีผู้รักษาแบบที่สองซึ่งซึ่งทำสิ่งที่ผิดหลักศาสนาเนี่ยมีการตรวจจับไหมคะหรือถ้าหากว่าไปเจอเราจะต้องแบบจับเขาไปทำโทษอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอาจารย์
จริงๆถ้ากฎหมายกฎหมายทางไทยผมไม่ทราบว่ากฎหมายไทยมีมีสิ่งตรงนี้รองรับหรือเปล่าแต่อิสลามก็เต็มที่ก็เหมือนกันตักเตือนหรือว่าอาอาจจะไปมองเพราะเราไม่มีการการทำร้ายตรงนี้มันมองยากใช่ไหมครับจะว่าการคุณไปทำทำทุจริตโดยอะไรเนี่ยถ้าไปบอกว่าโดยคุณไสยเนี่ยศาลเขาไม่รับฟังนะครับเพราะว่าเขาไม่ไม่มันไม่มีหลักฐานประจักษ์ตรงนี้ครับ ใช่ไหมครับ
อืม
ฉะนั้นมันก็ต้องมองว่าแต่อิสลามเนี่ยคือหลักการจริงห้ามถ้าถ้าประเทศที่เขาเขายึดกฎหมายอิสลามเนี่ยเขามีโทษประหารเลยนะครับเขามีการจับไปประหารมีการอันนี้เลยคือจะถ้าถ้าจับได้รู้ได้โดยมีหลักฐานชัดเจน แต่ประเทศไทยนี่ก็อย่างว่าแหละครับเราก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันในการตักเตือนคือการปลูกจิตสำนึกให้คนรู้ว่าสิ่งทำตรงนี้มันเป็นการอาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์นะซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามห้ามอย่างเด็ดขาด
ค่ะ ในทางศาสนาอิสลามเนี่ยมีมีแนวทางปฏิบัติเพื่อปกป้อง ชัยฏอนไหมคะปกป้องสิ่งชั่วร้ายเนี่ยค่ะมีไหมคะ
มีมีครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ในอิสลามเนี่ยถ้าคนที่เขาปฏิบัติตนอยู่เสมอเนี่ย เขาจะอ่านคัมภีร์อัลกุรอานอยู่เสมอเสมอเนี่ยชัยฏอนจะไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายเขาได้ นะครับหรือว่าใครที่ทำคุณไสยเข้ามาเขาไม่สามารถที่จะมาเขาก็เหมือนคนคนมี พลังที่แข็งแกร่งด้วยการขอต่อพระเจ้าเขาปฏิบัติละหมาดอยู่สม่ำเสมอ เขาทำการที่จะอ่านกุรอานอยู่เสมอ นะครับแล้วก็ซิกรุลลอฮ์การการรำลึกถึงพระเจ้าอยู่เสมอเนี่ยพวกนี้จะไม่สามารถเข้าทำลายเขาได้ อย่างอย่างอิสลามเขาจะมีหลักหนึ่ง ก่อนจะเข้าบ้านก็จะให้กล่าวคำ คำสลามก็คือการการกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ให้กับคนเพราะว่า ยินที่ไม่ดีเนี่ยมันตามตัวมาก่อนจะเข้าบ้านเรากล่าวคำนี้มันจะไม่สามารถเข้าบ้านเราได้ มันก็เป็นสิ่งที่ที่ป้องกันเรา หรือว่า ก่อนจะนอนควรจะอ่านอายะห์นี้จากคัมภีร์กุรอานกุลฮุวัลลอฮ์สามต้นอ่านอายะกุรซีนะครับ ซึ่งเป็นจะเป็นการป้องกันจาก เนี่ยสิ่งเหล่านี้เข้าถึงตัวเราได้มันก็มีวิธีการที่เรา ก็ก็มีการสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับเราจะเข้าห้องน้ำอ่านห้องน้ำก็มีการกล่าวขอขอความคุ้มครองจากพระเจ้าให้พ้นจากชัยฏอนเพราะชัยฏอนเนี่ยแหล่งของมันคือห้องน้ำเยอะมากตลาดนะครับเยอะมาก นะครับฉะนั้นจะไปที่ใดเนี่ยก็ก็จะมีคำกล่าวที่ศาสนาสอนว่าให้กล่าวเพื่อป้องกันจากชัยฏอนอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนรอญีมขอความคุ้มครองจากพระเจ้าให้พ้นจากชัยฏอนหรือจะเข้าห้องน้ำก็อ่านดุอาก่อนเข้าห้องน้ำหรือแม้กระทั่งรับประทานอาหาร ซึ่งอิสลามก็สอนว่ารับประทานอาหารให้ทำไมอิสลามถึงให้ขอพรเพราะว่า ถ้าเราไม่กล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในก่อนรับประทานอาหารชัยฏอนมันร้ายเนี่ยมันจะมาร่วมกินกับเรา มันจะทำให้อาหารนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเรา ฉะนั้นก็ต้องอิสลามถึงมีการสอนว่าแม้กระทั่งการดื่มน้ำให้นั่งดื่มเพราะยืนดื่มเป็นพฤติกรรมของชัยฏอนที่แม้กระทั่งการนอนไม่ให้นอนคว่ำเพราะเป็นพฤติกรรมของชัยฏอนที่มันชอบคนนอนคว่ำให้นอนตะแคงขวาอะไรคือมีหลักการที่อิสลามรองรับไว้หมดครับ
อืม อืมเหมือนกับ
ถ้าเราศึกษา
ฟังดูค่ะอาจารย์เชิญค่ะอาจารย์
ได้ ครับคืออาจารย์ครับการศึกษาตรงเนี้ยมันมีสอนมาตั้งแต่เด็กแต่อยู่ที่ว่าเราจะเอามาปฏิบัติในในการกระทำเราแต่ละวันหรือเปล่า บางคนเขาเคร่งครัดต่อการที่จะให้ลูกหลานเขาปฏิบัติเพื่ออะไรให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้
อืม
อัลกุรอานประจำบ้านบ้านเต็มไปด้วยเสียงอัลกุรอานบ้านเต็มด้วยการมนสการคือการละหมาด
อืม
ชัยฏอนก็ไม่กล้าเข้า
นับเราด้วยคน